อ่ะเนินพฤหัส นะคะรู้แล้วนะ ใครสงสัยเรื่องเนินพฤหัสถามเลยค่ะจะได้ผ่าน สงสัยไหม เนินพฤหัสตำแหน่งของเนินอยู่ใต้นิ้วชี้อิทธิพลก็หมายถึงความหมายนะคะ อิทธิพลก็หมายถึงความหมาย คุณธรรม พี่ว่าเดี๋ยวนี้ ให้ตัดออกไปเลยค่ะนะถ้าเป็นนักธุรกิจส่วนมากจะเจออย่างเงี้ยนะคะ มันก็ เราก็ไม่พูดดีกว่านะเพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ ความซื่อสัตย์ก็ ตัดทิ้งเลยค่ะนะคะ ชื่อเสียงใช่เกียรติยศคำว่าเกียรติยศเนี่ย ไม่ใช่เกียรติยศแบบเนินอาทิตย์นะการเลื่อนตำแหน่งต้องดูที่เนินอาทิตย์นะเกียรติยศหมายถึงว่าอย่างคุณสมบัติเมธานีเราจะใช้เกียรติยศเอาออกไปก็ได้ใช้ว่าชื่อเสียง อย่างคุณสมบัติเมธานีมีตำแหน่งไหม มีแต่ชื่อเสียงเราใช้คำว่าชื่อเสียง นะคะชื่อเสียง อย่างคุณแอนทองประสมก็มือสวยนะ คะ ถ้าคุณอยากรู้นะคุณไปที่เพราะลูกชายเคยถ่ายมาที่อะไรนะ ที่เขามีลายมืออะไรมาดามทุตโซ่อะไรใช่ป่ะ นั่นน่ะเขาจะมีลายมือนะคะคุณลองไปดูแล้วเรามาพิสูจน์กัน นะเราจะรู้เลยว่าเขามีลายมือยัง รู้สึกเขาถ่ายของคุณสมบัติเมธานีมาด้วยนะลูกชาย สวยลายมือคุณสมบัติสวยแต่ยังไม่ได้ดูเนิน แอนทองประสมก็มือสวยนะคะแต่อย่ามือสวยก็ต้องดูด้วยนะจังหวะชีวิตที่ไม่ดีก็มีนะคะ ถือว่าชื่อเสียงในวงสังคม นะคะหรือคนทั่วๆไปรู้จัก นะคะ อาจถึงระดับโลกก็ได้คนนี้ไปถึงระดับโลกก็ได้เพราะเนินเขาเกินแล้วเขามีครบทุกอย่าง นะคะไม่ใช่เนินอย่างเดียวมีเส้นอื่นประกอบอีกด้วยความฉลาดอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะ เกิน ขอโทษนะคะ ยอมรับของสังคมระดับกลางถึงระดับประเทศอาจถึงระดับโลกก็ได้อยู่ที่เนินและความฉลาดต้องดูหลายตัว นะคะ ถ้าเนินเกินมาตรฐานและสูงเด่นยิ่งส่งผลทางบวกคำว่าสูงเด่นเนี่ยเราอย่าไปมองเนิน นะคะ คือมือต้องอูมด้วย นะคะคนเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมือจะต้องอูม มืออูมนี่ก็คือต้องใต้โต๊ะเป็นต้อง connection เป็น ไม่ใช่ประเภทโอเลี้ยงแก้วเดียวกูไม่เลี้ยงใครมันจะดังได้ไหม ฉะนั้นคำว่าคนเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้พูดถึงเนินแล้วทำไมเขาถึงไปได้หนึ่งเนินกว้าง สองเครื่องหมายดาวประกบเขาก็ดังอยู่แล้วสามอะไรคะ พูดเปลือไปเลย วางแผน แล้วเส้นเขาไม่ได้ทื่อเส้นเขาแหลม นะเอาเส้นทื่อๆมาสิแหลมเปี้ยวเข้ามาตั้งครึ่งมือเหมือนลูกศรที่ยิงธนูอ่ะเห็นไหมฮะ แล้วมือเขาในเมื่อเนินพฤหัส หนามือเขาก็ต้องอูมตามไปด้วยอย่าถ้าอูมมากๆยิ่งเป็นพวกอาเซียที่ชอบใต้โต๊ะ นะพวกนี้ก็ต้องมี connection มีอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้าไปอย่างเงี้ย กูคิดไม่ออกอ่ะ เข้าใจใช่ไหมฮะ คิดไม่ออกเห็นไหมฮะมันต่างกัน นะฮะนี่ร่องผิวหนังไม่หยาบนะอย่างนี้ถือว่าร่องผิวหนังละเอียด เห็นไหมคนเราจะประสบความสำเร็จจะดังมันไม่ได้ดูจุดเดียว แล้วก็ไปต่อเลยไม่ได้ต้องดูในภาพรวม เนินที่ดีกว้างมีดาวหรือกากบาทจบ โอเคไหม ใครสงสัยตรงนี้ไหมคะ ไม่สงสัยผ่าน
มีสงสัยอยู่ครับอาจารย์
ค่ะถามว่า
อาจารย์ครับมีตัวอย่างของตัวเนินที่มันแฟบและมันแห้งเป็นแบนเป็นแบบไหนครับอาจารย์
มือไข่เนี่ย <laughs> ไปดูไปให้เขาดู มือที่แห้ง เดินไปก็ได้ เห็นไหม ไข่เนี่ยมือขวาเนินก็ไม่ถึง22นะแห้งอีกด้วย ฉะนั้นเขาเป็นประเภทอุดมการณ์และประกอบกับมือที่ ปรัชญา ถ้าพูดง่ายๆก็คือนักประพันธ์ไส้แห้ง ถ้าทำการค้าก็ไม่รวยหรอก เพราะกูลื่นไม่เป็น เข้าใจไหมฮะ ประกอบกับมือที่มือเข้าข้อนิ้วโปนเหมือนคุณหยุยหรืออะไรเนี่ยที่สมัครอะไรนั่นนะอย่างนั้นก็ มาเป็นนักการเมืองบางทีมันก็จะยากหน่อยในการเข้ามันก็ต้องทำงานเป็นทีม นะคะ ใครมาดูที่เอาไปให้เขาดูก็ได้ไป กากบาทถ้าไม่ชัดเจนเอามาดู กากบาทต้องชัดเจน มือขวาดูมือขวามือซ้ายก็ได้ นะคะ กากบาทต้องชัดนะ เหมือนนางงามเดินออกมาเนี่ยเนินแคบคะแนนตกแล้ว ขาเป๋ไปข้าง โดนตัดคะแนนไหม กากบาท ไม่ชัด คะแนนเสียอีกแล้ว เข้าใจไหมฮะเราต้องเปรียบเหมือนนางงามที่เดินออกมากากบาทไม่ชัดถ้าชัดแป๊บเดียวต้องได้เลย นะคะอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศทำไมแกถึงดัง นะถ้าแกเจอพี่ที่ไหนพี่ไปออกบูธเนี่ยแกจะเดินเข้ามาทักเลยแกมนุษยสัมพันธ์ดีอาจารย์ลักษณ์เนินกว้างนะ แล้วลายมือแกสวย แกรวยเป็นพันนะ นะคะ ไม่ต้องไปจ้อง ไม่ต้องไปจ้องหากากบาทเลยมองแวบเดียวกากบาทต้องชัด นะคะ นะคะเนินพฤหัสโอเคนะคะจบแล้วนะ เห็นไหมฮะ สูงเด่นสูงเด่นเพราะอะไรเพราะฝ่ามือหนาอูมมันก็ช่วยเรื่องการตลาดการ connection คือใจสปอร์ต นะคะฉะนั้นคือมันต้องให้เขาอะนะคะธรรมดา นะคะอูมนูนเด่นหนาและเส้นอะไรเนี่ยทุกอย่างมันจะเข้ามาช่วยหมด มือผู้เชี่ยวชาญนะคะมือผู้เชี่ยวชาญก็หมายถึงคนที่รู้จริง นะคะคนที่รู้จริง นะคะ คนที่รู้จริง นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เส้นอยู่ตรงนี้ นะคะ เนี่ยคนนี้เห็นไหมคะมีดาวไหม มีดาวมีกากบาทไหมแต่เนินแคบคนนี้เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้แต่ก็ไม่ได้ดังไปถึงระดับมากๆก็ได้อาจจะดังอยู่ในหมู่คนเขาเป็น ครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญระดับหนึ่งฉะนั้นคนเก่งเนี่ยมันก็มีเก่งหลายระดับนะคะ มีเก่งหลายระดับ นะคะเห็นไหมฮะดูที่เนินพฤหัส นะคะ ผู้เชี่ยวชาญเส้นผู้เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้ แต่เมื่อจุดอายุไปถึง นะคะไม่มีตำราไหนในโลกที่ใช้เนินพฤหัสกลายเป็นเสา นะคะแต่ว่าเราจะไปเรียนในคอร์สต่อไปเพื่อเลยเส้นชีวิตไปแล้ว ถ้าเกิดเป็นเส้นผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้เกิดเป็นเครื่องหมายตัว V ตรงนั้นจะกลายเป็นได้เงิน หรือเส้นรู้จริงเนี่ยจะเป็นพวกนี้ เห็นไหมคะ แล้วรู้จริงเก่งจริงมันก็จะแตกแขนงไปอีกว่าเก่งแค่ไหน นะคะ